มาแล้ว สวยงามอีกองค์แล้วนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ วัดระฆัง เป็นพระต้นแบบอมตะแห่งรัตนโกสินทร์สวยงามมาก นี่คือผิวจริงผิวเดิม โอ้โห ปั๊บมาก็เครื่องประดับเลยทีเดียว ดูความงดงามของเครื่องประดับองค์พระ
ตรงมุมนี้จะเยอะ ดูดิ เป็นกลุ่มเลย นี่3 เม็ดนี่
งามจริงๆ งามมาก ความรู้เรื่องพระสมเด็จเนี่ย สามารถเรียนทันกันได้นะคะ ไม่มีข้อจำกัดว่าจะเป็นผู้หญิงหรือเด็กหรือว่าผู้ชายหรือใครวัยไหนทั้งนั้น ขอให้มีพระองค์จริง นี่ทำไมถึงพูดแบบนี้ ก็เพราะว่า พระสมเด็จ ความรู้อยู่ที่องค์พระสมเด็จ นี่
ถ้าเราได้เห็นของเก่าผ่านตาทุกวันเนี่ย
ก็บอกแล้วว่าเป็นต้นแบบ นี่คือพระต้นแบบ สวยงามมาก เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลานะ แต่ความงดงามนะเหนือกาลเวลาจริงๆ
องค์นี้ก็มีเส้นงอกขึ้นมานะ
แม่เห็นมีอยู่ 2-3 จุดนะอมตะจริงๆเลย
ก็จะขึ้นเป็นคราบเป็นชั้นแบบนี้เนาะ
อันนี้คือยืนยันถึงความเก่า เต็มฟอร์มมากองค์นี้
เนี่ย เส้นอยู่ตรง เนี่ย
ซอกรักแร้
ซอกรักแร้ ตัวนี้แข็ง แข็งแล้วก็หนา
นี่คือ พระร่วม200 ปีแล้วนะ ดูความงดงามสิเก็บรายละเอียดทุกอย่างเลย ไอ้ที่เม็ดสีแดงน่ะ ผ่านหรือยัง ยัง
ยัง
อันนั้นก็คิดอยู่ว่าเป็นอะไรนะแต่ว่า พอขึ้นภาพแบบนี้แล้วงามมากเลย
มีครบหมดเลยนะ ทั้งคราบ
เต็มฟอร์มมาก
ร่องรอย ขึ้นเป็นชั้นๆเลยแล้วก็ทั้งมวลสารอะเต็มหมดเลย
นี่ ดูความสดใสสวยงามของ เครื่องประดับเม็ดนี้สิ นงยุรานี่หลงไหลใน การชมพระสมเด็จมาก ชอบมากจริงๆทุกครั้งที่ได้พูดถึงหรือว่าได้สัมผัสได้ส่องเนี่ย รู้สึกว่ามีความสุขมาก ได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบ ไม่ปิดกั้นนะสามารถเรียนรู้ได้ทั้งผู้หญิงและเด็กนะ อันนี้เป็นข้อมูลตรงนะจ๊ะเป็นพระต้นแบบจ้า
ใช่ได้เรียนรู้โดยตรงเลย
ร่องรอยกาลเวลา พามาทุกสิ่ง นี่ไง
นี่ตรงนี้ก็มี
เพิ่มแล้ว อะไรก็งอกขึ้นได้ เป็นที่น่าแปลกใจมาก
องค์นี้น่าจะเป็นผงตะไบเงินนะ ผมเห็นไอ้ส่องผ่าน ส่องเห็นแวบๆแวบๆสะท้อนขึ้นมา
ชื่นชมในความงามจริงๆเลยนะ สมบูรณ์ที่สุด สวยงามที่สุด เท่าที่นงยุราเคยเห็นมานะ ดูสิ ไม่สามารถให้ผ่านได้แม้สักจุดเดียวนะ แจ่มทุกจุด
นี่ ก้อนนี้ ขอบข้างยิ่งเยอะ
จะไม่ให้ใจละลายได้ยังไงแต่ละองค์ ชื่นชมในความงามไปด้วยกันนะคะ อมตะแห่งรัตนโกสินทร์ พระสมเด็จวัดระฆัง งดงามมาก ความรู้อยู่ในองค์พระสมเด็จค่ะ สามารถเรียนรู้ได้ ทุกคนนะคะ
จุดเด่นของพระองค์นี้อยู่ตรงไหนแม่
เด่นทุกจุด
เด่นทุกจุดนะ
ใช่เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะ เกศนี่จะคดนิดหน่อยนะแต่ว่า เป็นความคมพลิ้วของปลายเกศนะ อันนี้ ที่ปลายเกศแม่ก็ว่ามี ขนาดชัดอย่างนี้แม่ก็ยังว่าเป็นไม้นะ ที่ปลายนะ โอ้ งามจังเลยค่ะ
ให้ดูอีกครั้งหนึ่ง
ชื่นชม ชื่นชมในความงามจริงๆ
อันนี้น่าจะเป็นก้อนมวลสารนะเนี่ยขาวๆเนี่ย
ใช่ เพราะสีไม่ใช่เนื้อพระนี่ตรงนี้ค่ะ นงยุราว่าเป็น เปลือกไม้นะ เป็นกระเปาะตรงนี้นะ ใดๆในโลกสูงสุดที่ปัญญา ความรู้ คู่นักปราชญ์
มาถึงด้านหลังแล้ว
นะ ธรรมชาติคู่พระสมเด็จ งดงามที่สุด
อันนี้มุม ซ้ายมือบนด้านหลัง
ให้ชมนี่ชมธรรมชาติโดยรวมขององค์พระ แล้วก็มวลสารประดับองค์พระเนี่ย จำให้ติดตา ปล่อยให้ความเงียบทำงานเหรอไม่ใช่นะ ไม่ใช่ปล่อยให้ความเงียบทำงานนะ ปล่อยให้ องค์พระโชว์ความงามของท่านเอง
ใช่ เพราะว่า
สวยงามเกินคำบรรยาย
องค์พระ ในองค์พระท่านบอกอยู่แล้ว ว่ามีอะไรบ้าง เราก็สังเกตเอา
ความรู้อยู่ในองค์พระ
เพราะว่าจะไม่เห็นแบบนี้เลย หาได้น้อยไม่มีอะไรแหละ <laughs> แบบนี้ไม่มี
นงยุราไม่เคยเห็น
ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ไม่เคยเห็นเพราะว่าผู้ที่มีแล้วไม่เอามาโชว์ หรืออย่างไร นะแต่นงยุราเนี่ย ต้องการ ให้ทุกคนรู้ ให้ทุกคนเห็นว่ามีของสิ่งนี้ หลงเหลือ ด้วยความสมบูรณ์เกิน 100%
สมบูรณ์เพราะว่าอะไรแม่
เพราะว่าเก็บ จาก รุ่นต่อรุ่น ของพระผู้ใหญ่
อ๋อ
หน้านี้
พระผู้ใหญ่เก็บ
ใช่ไม่ได้ใช้งาน ก็เลยมีรายละเอียดครบ 100% เพื่อให้ศึกษา
ก็ หมายความว่าไม่ได้ผ่านการใช้งาน
ใช่แล้ว เป็นพระป้ายแดงจริงๆ เฝ้าดูการเปลี่ยนแปลงขององค์พระปีแล้วปีเล่าปีแล้วปีเล่า เปลี่ยนแบบไหนบ้างมีอะไรเพิ่มบ้าง เนี่ยเป็นความสุขของนงยุรานะ
องค์นี้ก็8 ปีเนี่ยไม่ได้เอาออกจากกรอบใช่ไหมแม่
ใช่ไม่ออกจากกรอบแต่ว่าส่องบ้าง
ส่องด้านนอก
ใช่
นอกกรอบ
ส่อง <laughs> ก็ต้องส่องด้านนอกกรอบ
<laughs> ขนาด ขนาดเจ้าของพระยังต้องส่องนอกกรอบเลยไม่ยอมมาออกจากกรอบ
ก็จะเอาออกได้ไงเอาออกเข้าแต่ละครั้งเนี่ยโอ้โห เม็ดบางเม็ด
มันทรมานหัวใจ
ใช่เม็ดบางเม็ดก็จะร่อนอย่างนี้นะ คือเก่าแก่ จะร่วม200 ปีแล้วนะ เราก็ต้อง อนุรักษ์กันนะพูดจริงๆนะ ก็มีหลายท่านก็อยากจะชมอยากจะส่ององค์จริงนะ
เปิดไหมแม่สักองค์หนึ่ง เรียกองค์
<laughs> ชวนอยู่เรื่อยเลยไอ้ลูกชายเนี่ยชวนอยู่เรื่อยเลย
ให้ไม่ให้มา ให้มาสัก3 คนเนี่ย องค์หนึ่ง เลือกองค์ที่แบบไม่ที่สิ่งที่งอกขึ้นมาแล้ว คิดว่าจะไม่หลุดร่อนง่าย เอาองค์ที่แน่นๆ ถ้าใครมีหนังสือจะเห็นการเปลี่ยนแปลงในองค์พระ
ใช่
ถ้าเอามาเปรียบเทียบกับวิดีโอนี่เห็น การเปลี่ยนแปลงชัดเจนมาก
เพราะว่าหนังสือนั้น ถ่ายภาพเมื่อ8 ปีที่แล้ว ที่ทำหนังสือนะ แต่ตอนนี้เปิดกรอบเนี่ยณเวลานี้ก็ เข้าปี67แล้วนะ ต้นปี67นะ ความงามเหนือกาลเวลา จะพามาแต่สิ่งที่เราคาดไม่ถึงนะ พระสมเด็จไม่มีวันตายจริงๆนะ สังเกตจากสิ่งที่งอกเพิ่มเนี่ยนะ โอ้โห แต่ละจุด
นี่ก็ไล่ตรง ด้านกลาง
อันนี้ครบหมดไหมลูกทุกด้านใช่ไหม
ตรง ใช่ครบหมดตรงกลางของ ด้านหลัง
ขอบข้างขอบบน หน้าหลังข้างบน
จะเป็นแผ่นแบบนี้เลย อันนี้
โอ้โห ธรรมชาตินี่ช่างรังสรรค์เหลือเกิน
เดี๋ยวจะพัฒนาฝีมือขึ้นอีกให้ชัดกว่านี้อีก
อันนี้แม่ก็ว่าแม่ ว่าชัดแล้วนะ
ใช่
ถ้าลูกทำได้ชัดกว่านี้อีกโอ้โหก็ยิ่งเป็นบุญตาของผู้ที่สนใจศึกษานะอันนี้
ใช่ เพราะว่าคลิปจะอยู่ตลอดไป
จะได้เป็นที่ศึกษาค่ะอันนี้หลุดไปแล้วเนี่ยเนี่ยบุ๋มบุ๋มตัวนี้หลุดไปละ
น่าจะหาย ไม่มีนะไม่เห็นนะ
แม่บอกไอ้ที่เม็ดนั้นที่หล่นน่ะไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ ไม่เก็บไว้หรือเปล่า
ก็อยู่ในถาดนั่นแหละ
เดี๋ยวเอามาดู ใช่หรือเปล่าวะ
<laughs> ไม่รู้สิแม่บอกอะไรหล่นที่แม่บอกอ่ะ
ไม่ใช่นะ
<laughs> โอ้ยแกะทีไรก็ปัญหาเกิดล่ะ
<laughs> มันเป็นหลุมลงไปนะเมื่อกี้เนี่ย
หลุมใหม่ๆซะด้วยสิ
เดี๋ยวลองเอามาเปรียบเทียบดู
<laughs> งดงามเหลือเกินปู่เมตตานงยุรามาก
นาทีที่เท่าไหร่นาทีที่12
นงยุรามีบุญสัมพันธ์กับสิ่งนี้
สองก้อน
ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะ
ก้อนนี้ก็ต่างหากไงเนี่ย
ที่ได้ชื่นชมความงามพระสมเด็จต้นแบบของหลวงปู่โต พรหมรังสี งดงามเหลือเกิน <laughs> แต่ละซอกแต่ละมุมดูสิลูกนี่เริ่มเปิดนะเรียกว่าเริ่มเปิดแล้วนะ ต่อให้เก็บยังไงเก็บยังไงก็ต้องเปิดนะ
เยอะ เหมือน เนื้อผ้านี่จะ ยุบย่นลงไปแล้วจนทำให้แบบ
โชว์มวลสารนะลูก
โชว์ออกมา
นี่ไง
บางจุดก็เหี่ยวลงไป
โชว์ ดูเป็นชั้นๆแล้วในซอกในหลืบเนี้ยก็โชว์ให้เห็นหมดเลยว่ามีก้อนอะไรบ้าง โอ้โห ศิลปะความงามเหนือกาลเวลาจริงๆปู่ สาธุสาธุปู่ สุดยอดของความงามจริงๆนะ ใครปรารถนาที่อยากจะได้ อยากจะมีก็ขอให้สมหวังนะ ขอให้หาเจอนะ เนี่ยก้อนนี้คล้ายๆจะกลัวจะหลุดนะต้น
<laughs> ไม่โดดหรอก
เพราะว่ารู้สึกว่ายื่นออกมาเหนือองค์พระนะเวลาสัมผัสนะ เนี่ยเวลาเขากรอบมันต้องระวังมากเลยเนี่ย
ก้อนแบบนี้เหมือนใน สมเด็จเนื้อดอกจำปี
ใช่ก็เหมือนก็มีในทุกองค์ด้วยแต่ว่าดอกจำปีจะเยอะ
ใช่เยอะมาก ยังไม่รู้กี่ก้อนเนาะ
อันนี้ก็ นี่ว่างามแล้วนะยังจะมีงามยิ่งกว่านี้อีกหรือเปล่าลูก <laughs> ที่เรายังไม่ได้ถ่าย
มี
ยังไม่ได้ถ่ายยังแตะต้องไม่ได้เลยคิดอยู่ว่ายังไงดีนะจะแกะออกยังไงดีนะ อยากให้ความรู้ก็อยากให้ความรู้นะ ไอ้กลัวพระจะ เกิดความเสียหายก็กลัวนะ เอายังก้ำกึ่งกันเนี่ยอารมณ์นี้นะ
ดูดิ
สาธุปู่ไม่รู้เอาอะไรใส่มั่งปู่ มีแต่ มงคล มงคลพุทธคุณ ผงอะไรอีก เล่าให้แม่ฟังที่แม่ลืมอีก
ลืมแล้ว
ผงวิเศษทั้งห้า ผงปัทมัง ตรีนิสิงเห มหาราช นี่อะไรอีก
<laughs> แม่ข้ามช็อตมันก็เลย
เอาเหรอ <laughs> อ้าวอย่าไปสื่อสาคนแก่เลยลูกเอ้ย
ไม่เป็นไรให้ทุกคนคอมเมนต์มาแล้วกัน ว่ามีผงอะไรอีกที่เหลือ
ใช่ ใช่ ดู
เวลาถ่ายเผินๆเนี่ยมองเผินๆ
แล้ว
ไม่มีทางรู้เลยนะ
ในลึกๆนี่อะไรอ่ะขดอยู่ข้างในอ่ะอ้าวไปแล้ว
ไม่เห็น ใช่ ไม่มีทางรู้พอเอามาลงกล้องจริงๆแล้วเนี่ยโอ้โห จะเห็นอะไรเยอะมากในองค์พระ
นงยุรามีนะคะ ทุกคนถึงได้มีโอกาสได้ชม เพราะต้องการแบ่งปันค่ะ ศึกษากันได้ทุกคนนะคะ เป็นพระต้นแบบค่ะ อมตะแห่งรัตนโกสินทร์ พระสมเด็จวัดระฆัง
คลิปเต็มนี้ก็จะ
พิมพ์ไกเซอร์
เอาไปลงที่ YouTube
จ้ะ
ไม่ตัดต่อเลย
ใช่ดูแบบ
เต็ม
จุใจ
จบบริบูรณ์